นักขี่ม้าจะนับได้ว่าครองม้าไว้ได้ก็ต่อเมื่อสวมบังเหียนเข้าปากม้าเรียบร้อยแล้วเท่านั้นคนเราก็เหมือนกันจะเรียกว่าเป็นผู้ครองคนอื่นได้ก็ต่อเมื่อสามารถคล้องความเป็นมิตรไว้ที่ใจของเขาแล้วเท่านั้น มาต่อกันนะครับบทที่2แล้วเนาะ บทแรกที่จบไปนะครับทั้งหมดเนี่ย3 EP แล้วใช่ป่ะรวมบทนำด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องของทางเจริญทางเสื่อมนะทีนี้มาต่อกันบทที่2นะครับ ผมนี่มือเบาที่สุดละนะอ่านหนังสือเล่มเนี่ยนะกลัวเขาขาดนะโหเสียดายเนาะ บทที่2เรื่องครองใจนะครับหัวข้อย่อยคนวิเศษเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราต้องการความเจริญและความเจริญที่เราต้องการนั้นต้องอาศัยคนหลายคนช่วยสร้างขึ้นปัญหาจึงมีว่าแล้วทำอย่างไรคนอื่นเขาจึงจะช่วยเรา พูดมาถึงตรงนี้อยากจะขอแวะสักนิดท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินเรื่องผู้วิเศษต่างๆที่ว่ามีอวัยวะมากๆเช่นมีมือ4มือ8มือหรือมีตาตั้งพันตาเหล่านี้เป็นต้นถ้ามีอวัยวะมากๆอย่างนั้นข้าพเจ้าคิดว่าก็คงจะดีเหมือนกันได้เปรียบในเชิงทำงานเช่นเขียนหนังสือมือหนึ่งเมื่อยก็ใช้อีกมือหนึ่งแทนกันได้หรือในงานที่ต้องชิงแพ้ชิงชนะกันก็ได้เปรียบเช่นเวลาทะเลาะกันมีปากเดียวมันเถียงเขาไม่ค่อยทันใจถ้ามีสัก10ปากแล้วก็ช่วยกันเถียงก็เข้าท่าดีเหมือนกัน <laughs> เข้าท่าดีไหมฮะนะ10ปากนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็แพ้เด็ดนะก็คือแพ้เด็ดก็คือแพ้เด็ดเด็ดขาดเลยแพ้แบบสิโรราบเลยนะ ท่านผู้ฟังเคยคิดหรือไม่ว่ามนุษย์เดินดินกินข้าวอย่างเราๆนี้ในชาตินี้มีหวังจะเพิ่มหูเพิ่มตาขึ้นอีกได้หรือไม่แน่นอนข้าพเจ้าคิดว่าเรามีหวังจะทำได้และอาจมีได้มากกว่าผู้วิเศษเหล่านั้นเสียด้วยซ้ำปะเหมาะหูตาที่เราเพิ่มขึ้นอาจเหมาะเจาะดีกว่าเสียอีกด้วยมีมากๆก็ไม่รู้สึกเกะกะไม่เหมือนกับท่านผู้วิเศษบางท่านมีตามากๆไม่รู้ว่าจะติดไว้ที่เนื้อตัวของท่านได้อย่างไรจึงจะไม่เกะกะเวลาหลับนอนเพราะท่านมีในตาพราวไปรอบตัวเหมือนตาสับปะรด การเพิ่มหูเพิ่มตาในฐานะที่เราเป็นมนุษย์มีอยู่วิธีเดียวคือการทำให้คนอื่นเป็นมิตรกับเรา ว้าวการทำคนอื่นให้เป็นมิตรกับเรา มันคือการเพิ่มหูเพิ่มตา ตามธรรมดามิตรกับมิตรย่อมมีความช่วยเหลือกันเสมือนว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือจะว่าภาวะความเป็นมิตรนั้นที่แท้ก็คือหัวใจดวงเดียวกันแต่แยกออกไปครองร่างหลายๆร่างนั่นเอง ตัวเราอยู่กรุงเทพถ้าที่อุดรมีคนที่เป็นมิตรเราอยู่คนหนึ่งก็เท่ากับเราได้หูได้ตาและได้ปากไว้ที่นั่นชุดหนึ่ง ถ้ามีใครว่าร้ายเราเขาก็ฟังให้มีใครคิดร้ายกับเราเขาก็ดูให้ถ้าที่สงขลามีมิตรไว้อีกคนก็เท่ากับเรามีหูมีตาไว้ที่นั่นเหมือนกันและแม้ในทุกหนทุกแห่งถ้าเรามีคนที่เป็นมิตรกับเราก็ได้มีตามีหูเพิ่มขึ้นในที่นั้นๆโดยนัยยะนี้ท่านผู้ฟังมองเห็นแล้วมิใช่หรือว่าเราอาจเพิ่มหูเพิ่มตาของเราขึ้นได้นับเป็นพันๆโอ้ค่อยๆคิดตามนะครับนะ จริงของท่านเนาะ ทั้งยังสามารถแบ่งภาคไปอยู่กันคนละทิศคนละทางเสียอีกด้วยและเมื่อเทวดาวิเศษเพราะมีหูมีตามากๆในพวกมนุษย์เราถ้าใครสามารถเพิ่มหูเพิ่มตาได้มากๆก็น่าจะเรียกว่าคนวิเศษได้เหมือนกัน เพราะคนประเภทนี้ตกบทท่านแผลงฤทธิ์ขึ้นมาแผ่นดินก็สะเทือนเลื่อนลั่นไปไม่น้อยเลย การทำให้คนเป็นมิตรเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับทุกคนที่หวังความเจริญเหตุผลอย่างไรท่านผู้ฟังพอจะพิจารณาได้แล้วบางคนอาจคิดว่าใครๆจะเป็นมิตรหรือไม่ไม่สำคัญขอให้เรามีอำนาจเต็มมือก็แล้วกันจะบงการอย่างไรก็ได้ถูกข้าพเจ้าไม่เถียงผู้มีอำนาจอาจสั่งให้คนจำนวนหมื่นๆทลายภูเขาสูงเทียมเมฆให้ราบเรียบลงเท่ากับระดับน้ำทะเลก็ได้แต่หมิ่นต่ออันตรายมากสู้ว่าเราทำให้เขาเป็นมิตรไว้แล้วแม้จะใช้อำนาจก็กลับเป็นคุณที่พูดมานี้ไม่ค่อยแจ่มอยากจะเปรียบว่าคนที่ปกครองด้วยการใช้อำนาจบังคับอย่างเดียวเหมือนกับคนที่ขี่ม้าไม่มีเชือกไม่มีบังเหียนยิ่งควบเร็วเท่าไรก็ยิ่งมีหวังตกม้าคอหักตายเร็วเข้าเท่านั้นฝ่ายคนปกครองผู้อื่นโดยสร้างความเป็นมิตรขึ้นในใจของเขาด้วยถ้าจะเปรียบกับคนขี่ม้าก็เหมือนขี่ม้ามีบังเหียนปลอดภัยและได้ประโยชน์ดีกว่ากันมากนักขี่ม้าจะนับได้ว่าครองม้าไว้ได้ก็ต่อเมื่อสวมบังเหียนเข้าปากม้าเรียบร้อยแล้วเท่านั้นคนเราก็เหมือนกันจะเรียกว่าเป็นผู้ครองคนอื่นได้ก็ต่อเมื่อสามารถคล้องความเป็นมิตรไว้ที่ใจของเขาแล้วเท่านั้น คนเรามักเกิดความผิดพลาดในเรื่องนี้ได้ง่ายคือเมื่อตนมีอำนาจแล้วก็คิดพึ่งอำนาจมากกว่าความเป็นมิตรซ้ำร้ายบางคนไม่คำนึงถึงความเป็นมิตรเอาเลยทีเดียวรำได้อยู่เพลงเดียวคือเพลงดาบเท่านั้นนักปกครองประเภทนี้มีแต่ถูกสาปวันยังค่ำการครองใจกันเป็นศิลปะพิเศษสำหรับการดำรงชีวิตเหมาะสำหรับทุกๆกิจการที่เราหวังความเจริญก้าวหน้าเช่นเป็นต้นว่าการครองใจกันระหว่างหนุ่มกับสาวผัวกับเมียพ่อแม่กับลูกพี่กับน้องเพื่อนกับเพื่อนครูกับศิษย์ผู้ใหญ่กับผู้น้อยผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาพ่อค้ากับลูกค้าและอื่นๆถ้าการใดขาดการครองใจเสียแล้วการนั้นก็ขาดความเจริญงอกงามแม้ในกิจการส่วนใหญ่เช่นการบริหารประเทศชาติก็ต้องมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศอื่นซึ่งถ้าพูดตามหลักแล้วก็คือการครองใจกันระหว่างประชาชาตินั่นเอง อยากจะขอย้อนเสียอีกหน่อยที่ว่าครองใจครองใจนั้นบางท่านอาจคิดว่าเหตุใดเราจึงจะต้องครองใจครองอย่างอื่นไม่ได้หรือจึงขอตอบไว้เสียเลยว่าเรื่องของคนนั้นจุดรวมอยู่ที่ใจถ้าจะครองคนแล้วก็ต้องครองที่ใจและเมื่อครองใจได้แล้วหมดทั้งตัวก็เป็นอันครองไว้ได้แต่ถ้าลงได้ครองใจไว้ไม่อยู่แล้วต่อให้ล่ามโซ่ไว้ก็จะนับว่าเป็นคนของเราไม่ได้จุดสำคัญของการครองคนจึงอยู่ที่การครองใจเขาเท่านั้นที่ซื้อแหวนเพชรให้สวมซื้อน้ำหอมให้ใส่ปักผ้าเช็ดหน้าให้ใช้ว่ากันที่แท้ก็เพื่อจะครองใจเป็นสำคัญ ดีไหมฮะ เนาะสุดยอดเลยเนาะนะผมชอบการเปรียบเทียบของอาจารย์เขาที่บอกว่าเทวดามีฤทธิ์มากเนี่ยก็เพราะว่ามีหูตามีอะไรมากใช่ไหมสำแดงเดชต่างๆได้การที่เป็นคนธรรมดาแล้วต้องการจะมีฤทธิ์มีเดชมี เรียกว่า มีอะไรอ่ะมีความสามารถมากๆนะ ก็สามารถทำได้นะด้วยการ เพิ่มมิตรเพิ่มคนที่เป็นมิตรกับเราเพิ่มฝ่ายเราเนาะอันนี้ดีมากๆนะครับอ่ะก็ EP นี้เท่านี้ก่อนนะครับให้ได้ตกผลึกค่อยๆคิดตามเนาะหวังว่าจะชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกัน EP หน้าครับ